มื้อนี้มา ให้โชคชัยครับ อยู่ ใกล้ๆวัดป่าโนนสว่างนะครับ มาเบิ่งว่าเขาฮอดช่วงหน้าฝนแล้ว ไผ่เลี้ยงเกิดยังนะครับ แทงหน่อกันยัง ฝนถิ่มช่วงไป ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ บานมาตกมื้อวานนะครับ มื้อนี้ วันที่สิบสองสิงหานะครับวันแม่ โอ้ จักมีดนอนนี่เต็มโป ทั้งน้ำฝนหน่อยหนึ่ง ทาง หน่อไม้ นี่ครับตัวนี้ มีตลอดครับ ไผ่กิมซุง ด้านในผมก็มี แต่ว่ามาเบิ่งไผ่เลี้ยงนี่ครับ เป็นอย่างเลยมีคนมาเก็บไปแล้ว นะครับ มีคนมาหักไปแล้ว เบิ่งต้นคูนะครับ กรีดก่อนฝนตกนะครับตัวนี้เต็มแล้ว โอ้แต่ว่ายุ่งโพดครับ ยังไม่สวนยางให้โพดครับ ต้องเฝ้าไปแล้วครับ เกาะแล้วตามมาแล้ว ไฟเหลือง คือบทันเห็น โอ้นี่ไง เริ่มขึ้นมาแล้วครับนี่ แต่ว่ามันยาวเพียง เพียงเอิกแล้วครับ โมเมนต์เพียงหัว สูงทอหัวละ นะครับสูงแล้ว ตัวนี้ ถ้าก็เห็นอันเดียวนี่ครับ พวก เนี่ย เพิ่งพ่นมาใหม่ ไผ่เลี้ยง แต่ช่วงออกคักๆกันหลายแห้งนะครับนี่ อ่าเริ่มเห็นแล้ว นะครับกอพวกนี้ เริ่มเห็นแล้ว ยุ่งก็จับน้ำมือเลย จังสิเลยครับ ก็น่าสิมาเก็บแล้วทีนึงประมาณนี้ครับ ตัวนี้ถึก กอไผ่ล้อมรอบนะครับนี่ แต่ว่าก็ออกดีอยู่ โอ้เริ่มเห็นหลายละ อีกสองสามมื้อครับ พอมาเอาอีก หลายละ นี่ก็ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ประมาณนี้ นะสิมี นะสิมีผู้มาเก็บแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็อีกสองสามมื้อก็ พอมาอีก จักมีดนี่ สิประมาณสองมีดครับ เต็มโปแล้วก็มี ได้กรีดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ อาจสิ กรีดได้เก็บแล้วรอบหนึ่งแล้วก็กรีดอีกมีดสองมีดนะครับประมาณนี้ ช่วงฝนถิ่มช่วง ตัวนี้คนทันอุ้ยยุงเต็มมือ โอ้ ยุงป่า ยุงสวนยาง ตัวน้อยๆครับ โอ้จับหัวจอ ยุงคือโพด อ่ะตัวนี้ ต้นกฤษณา ต้นพันธุ์นะครับเกิดเอง หลังจากปลูกต้นใหญ่อยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่า ตัวนี้เต็มไปเบิดนะครับเป็นพุ่มขึ้นมาเลย ฝั่งนี้ก็ มาเบิ่งว่าออกดีบ่นะครับ มีปลูกคู่อยู่ช่วงหนึ่ง เดี๋ยวโอ้ย เห็ดหยังนี่ เห็ดปวกอยู่บ่ เดี๋ยวก่อนนะปวกไม่เอ่ย โอ้ เงาคือสิใหญ่แต่เห็ดปวก แม่นอยู่บ่ <laughs> อีพ่ออีแม่ น่าสิแม่นพร้อม คือมีดอกเดียวเห็ดปวกน้ำฝนซั่นบ่ โอ้ โอ้แต่ว่าขนลุกเบิดละ ไอ้ยุงกัดนะครับ นักขี้กระเดียม อ้าวเห็นเห็ดปวกเสย ถ้าเห็น ก็แสดงว่า มันเริ่มออกกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งหม้องเก่า หม้องเคย หม้องเคยเก็บนะครับ จั่งใดคือเกิดดอกเดียว อันนี้ คิดว่าแม่นเห็ดปวกนะครับแต่ว่าคือดอกใหญ่แรง ปกติแถวๆนี้มันสิ ดอกน้อยๆนะครับ โอ้ มีบ่แถวนี้ เคยเกิด พอประมาณครับ เรามาเบิ่งต้นนี้ ต้น เอ่อยมหอมนะครับ ต้นใหญ่ ประมาณหนึ่งคนโอบ ปลูกประมาณยี่สิบปีแล้วครับ บางส่วนเอาไปใช้งานบาง ปลูกพวกพวกปลูกพร้อมกันนะครับเอาไปใช้งานแล้ว สูงก็ สามสิบสี่สิบเมตรน่าสิมีครับ เดี๋ยวเอาไปให้ ผู้เฒ่าเบิ่งครับ เห็ดปวกบ่ แต่ว่าคือเกิดดอกเดียว โอ้ ขี่มอไซค์ <laughs> แสดงว่าเห็ดออกอย่างคักครับ ขี่มอไซค์หาเห็ด <laughs> ส่องๆเอาเลย แสดงว่าข้างทางก็สิเกิดแล้ว ลำไยก็กำลังติดหน่วยครับ โอ้ยุงหลายคัก เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ลำไยอีกครับนี่ประมาณนี้ โอ้ แสดงว่าออกคักแล้ว คนเลาะ เดี๋ยวเขาเข้าสุ่มนั่นสักหน่อย แถวนี้ก็เคยออกคือกันครับ นี่เขาจอบส่องอยู่แถวนี้ แสดงว่าเขาเคยได้ โอ้ย ห้อยขวดเคียบ่ โอ้ย แตกเบิดล่ะ แม่นบ่ โอ้บ่แม่น นะครับ เขาน่าสิเคย นี่นี่นี่ เขาเอาเมื่อวานบ่นี่ มีห้อยเปิด โอเคครับ สำหรับ ไฮโชคไส้นะครับใกล้ๆวัดป่าโนนสว่าง ก็ประมาณนี้ครับ โอ้ยุงลายครับ น้อยๆก็ก้นแดง ลาไปกับ นี่ครับ น้ำยาง แต่ว่าสวนนี้บ่ได้คือเมื่อวานครับบ่เห็นตอนกรีดนะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมื้อหลังจังสิมาถ่าย ตอนกรีดเลย สำหรับมื้อนี้ลาไปครับ ยางนี่ครับ สวัสดีครับ